สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพ
ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยนครปฐมกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ดำเนินโครงการสรรหาผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานแรงงานไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ รับมอบรถ เจ็ด องค์กร หน่วยงานสังกัดกระทรวง
สมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับนะที่ เห็นความสำคัญของผู้ยากไร้ ตรงนี้ก็เป็นการเสียโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน ท่านนายกเหล่ากาชาดเรานะครับก็ได้ลงพื้นที่เกือบทุกวันนะครับนะ มันก็ในเชิงสถาบันด้วยนะครับ ถ้าไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านงานทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยไม่เสร็จก็เลยขออนุญาตเอาไปไปไปรับเอามาเก็บไว้ก่อน คนบางกลุ่มนะครับที่ทุกองค์กรทุกท่านนะครับที่มีจิตเมตตาให้กับคนนครปฐมครับ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐม พระอ้อมผู้ใหญ่ สิบห้ากล่อง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถต่อผู้หญิง และบรรลุความเท่าเทียมทางเพศ
ค่ะก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ ค่ะเมื่อท่านได้ลงนามแล้วนะคะ ค่ะ
ร่วมกับหน่วยงานต่างๆค่ะ หน่วยงานแรกนะคะขอเรียนเชิญ สวยงามมากๆเลย
ไปพร้อมๆกันค่ะ เรียกว่าเป็นการร้อยเรียงความร่วมมือนะคะจากทุกภาคส่วนนะคะ
เราอยากให้ สตรี ทุกคนเป็นที่ยอมรับ ทำงานให้ทัดเทียมกับ
การพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกเนี่ยกำหนดไว้ สิบเจ็ด เป้าหมาย เป้าหมายที่ ห้า นะคะ
sexual harassment เนี่ย นะมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับกับในด้านของ เพศสภาพในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับตอนเรียนหนังสือตอนประถมต้นประถมปลาย
ถ่ายวิดีโออยู่เลยยัง
บริษัทแฮปปี้เค้กจำกัด บริษัทมาซูม่า บริษัท ริโน่ กรุ๊ป
ฟู้ดจำกัด
ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตก้มหน่อยครับ ขออนุญาตนะครับ